สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเช่านะแนะนำแนะนำวิธีการเช่านะฮะกับทางร้าน Outdoor Rental นะฮะวิธีง่ายๆนะเช่าหรือว่าจองผ่านช่องทางออนไลน์ได้เลยนะฮะขั้นตอนแรกให้ลูกค้าเข้ามาที่ตรงนี้นะฮะหน้าเว็บไซต์ตามนี้ได้เลยนะ Outdoor Rental นะฮะอันนี้เราก็จะมีอุปกรณ์ให้เลือกหลากหลายมากมายอ่าอย่างเช่นเต็นท์อันนี้ตรงปกไม่จกตานะฮะมีเต็นท์หลังคารถด้วยอ่าตัวนี้ ให้ลูกค้านะวิธีการง่ายที่สุดก็คือเข้ามาเลือกอุปกรณ์ในหน้าเว็บไซต์แล้วก็เป็น capture รูปภาพไปได้เลยครับง่ายๆเลย cap cap ไงวะ
ใช้ไม่เป็น
ครับ อันแน่ไม่ใช่พอแคปหน้าจอเสร็จแล้วนะให้ติดต่อช่องทางออนไลน์ของทางร้าน Outdoor Rental ก็จะมีบอกด้านล่างนี้เลยนะฮะว่าเราจะติดต่อได้ทางไหนบ้างเสร็จปุ๊บเพิ่มเพื่อนเพิ่มเพื่อนเข้าแชทอ่าพอเข้าแชทเสร็จปุ๊บคราวนี้เราก็ส่งรูปที่เราต้องการได้เลย ว่าสอบแจ้งวันกับทางแอดมินได้เลยครับเราจะแล้วสองพอข้อหกแปดนี่ไงก็ส่งข้อมูลมาแล้วส่งข้อมูลมา
ว่าทำยังไงบ้าง
อ่านี่วิธีการรับสองบวกสองวันก็คือ
สองบวกสองวัน
เราจะนับสองวันที่ลูกค้าใช้นะฮะแล้วก็วันรับกับวันคืนเนี่ยจะฟรีไม่คิดค่าบริการเท่ากับค่าเช่าเนี่ยจะอยู่แค่ที่สองวันนี้ ก็คือเป็น rate ขั้นต่ำตามที่เราดูเราแคปมาเมื่อกี้นี้เลย ต้องรับของที่สาขาใช่ไหมอ่าทำสัญญานะแอดมินก็จะแจ้งรายละเอียดให้เราทราบประมาณนี้ แล้วก็เราแจ้งมารับวันคืนแอดมินได้เลย แล้วก็เดี๋ยวแอดมินจะคำนวณให้เรานะว่าเท่าไหร่ง่ายๆสะดวกแค่นี้เองครับช่องทางออนไลน์นะฮะฝากไว้ด้วยฮะ นี่เลยนี่เลย